จากกรณีเรื่องราวดราม่าค่ะหลังจากที่ทางด้านคุณหนุ่มศรรามค่ะได้ออกมาโพสต์รูปภาพของลูกสาวอย่างน้องวีจิป่วยเข้าโรงพยาบาลด้วยโรค อาร์ เอส วี ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะทางด้านคุณติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ซึ่งเป็นอดีตภรรยาได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพของตนเองที่ได้ถือถุงใบใหญ่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลค่ะพร้อมกับบอกว่ามาโรงพยาบาลไม่เจอลูกและอีกรูปค่ะเป็นรูปที่คุณติ๊กเนี่ยได้นำขนมและของเล่นค่ะไปฝากไว้ให้กับยามและเขียนว่าแม่มาเยี่ยมลูกได้แค่นี้ป้อมยามแม่รักลูกมากนะคะวีจิซึ่งคาดว่าค่ะป้อมยามดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นป้อมยามที่หน้าบ้านของอดีตสามีอย่างคุณหนุ่มศรรามค่ะหลังจากนั้นค่ะก็ต้องบอกว่ามีชาวเน็ตค่ะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านคุณหนุ่มศรรามกันอย่างมากมายว่าคุณศรรามเนี่ยทำเกินไปหรือเปล่ากลัวลูกรักแม่มากกว่าตัวเองไม่เห็นแก่ลูกเลยลูกต้องมีทั้งพ่อทั้งแม่ก็เรียกได้ว่าค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันดุเดือดต่อว่าทางด้านคุณหนุ่มศรรามกันค่อนข้างเยอะค่ะและล่าสุดค่ะทางด้านคุณกานต์ วิภากรภรรยาของคุณเสกโลโซได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงคุณหนุ่มศรรามหลังมีข่าวออกมาในทำนองที่ว่ากีดกันแม่ลูกไม่ให้เจอกันโดยทางด้านคุณกานต์ค่ะได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความค่ะว่าคำว่าแม่จะขนาดไหนก็คือแม่ขนาดลำยองก็ยังเป็นแม่คำว่าแม่เหนือสิ่งอื่นใดพระแม่กาลีผู้สร้างโลกทั้งสามตอนแรกไม่เคยรู้จักเลยแต่เห็นข่าวมาทีละนิดทีละหน่อยก็บ่นกับเสกบ่อยๆว่าศรรามจะอะไรนักหนากีดกันแม่ลูกไม่ใช่และพี่หนุ่มศรรามอย่ากีดกันแม่ลูกถ้ารักลูกจริงขอร้องนะคะถ้าจะไม่ให้อภัยก็เรื่องของคุณแต่ฉันเห็นว่าเขาทำตัวดีหางานหาเงินทุกวันไม่รู้นะก็ไม่ได้รู้จักอะไรมากมายแต่เห็นแวบๆก็เห็นขายของตลอดไม่เห็นไปทำอะไรที่เสียหายที่ไหนเพราะฉะนั้นบาปกรรมนะคะแม่ลูกอะคือคนเดียวกันซึ่งหลังจากที่ทางด้านคุณกานต์ วิภากรค่ะได้โพสต์ข้อความดังกล่าวไปก็มีชาวเน็ตเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์